สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางมีวิธีทำขนมงาอ่อนชาไทยแบบง่ายๆ จะได้ขนมแบบหอมๆ นุ่มๆ อร่อยๆ เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของงาขาว โดยเอางาขาวเทใส่กระชอน และจะเทน้ำสะอาดผ่านงาค่ะ จุ่มๆ แกว่งๆ อีกสักหน่อย แล้วเอาใส่กระทะไว้ และจะคั่วด้วยไฟอ่อนตลอดเลยนะคะ พอได้งาเหลืองสุกดีก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาเทใส่ถาดพักไว้ก่อนนะคะ และจะมาเตรียมในส่วนของน้ำสะอาด และผงชาปรุงสำเร็จค่ะ โดยเอาน้ำสะอาดใส่หม้อต้มให้เดือดเลย พอได้เดือดเดือดแล้ว ใส่ผงชาปรุงสำเร็จลงไป ปิดไฟคนๆให้จมสักหน่อย แล้วพักเอาไว้ 5-10 นาทีค่ะ ครบเวลาเอาเทกรองเอาแต่น้ำชาไว้ค่ะ จากนั้นจะมาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิ น้ำชา เกลือป่น แป้งข้าวเหนียว น้ำมันพืช และน้ำตาลทรายค่ะ โดยเอาแป้งข้าวเหนียวเทใส่กระทะที่จะใช้กวน ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย และน้ำกะทิใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ คนๆให้แป้งละลายเข้ากันเลย พอแป้งละลายดีไม่เป็นเม็ดแล้ว จะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ตามด้วยน้ำชา คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเอาขึ้นตั้งไฟเลย แล้วก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อนกวนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ กวนๆมาสักพักจนเนื้อขนมจับก้อน เนื้อเงาๆใสๆขึ้นก็ใช้ได้เลยค่ะ ปิดไฟและเอาวางบนงาที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ตักงามาโรยให้ติดทั่วๆเลยนะคะ และจะกดๆให้แบนอีกสักหน่อย และจะปล่อยพักไว้แบบนี้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ ขนมเย็นสนิทแล้วตัดแบ่งชิ้นได้ตามที่ต้องการเลย และจับคลุกให้ติดงาทั่วๆอีกสักหน่อย จะได้ขนมหอมๆนุ่มๆแบบนี้เลย น่ากิน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย